สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่อุ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่กี้ครับ
คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะเช้าวันนี้วันอาทิตย์เจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะสดๆแบบนี้ห้องข่าวบันเทิงค่ะอัปเดตข่าวฮอตประเด็นดังเรื่องเมาส์ข่าวแซ่บทั้งวงการต้องรีบไปค่ะเพราะว่าอะไรข่าวเราเยอะ
ถูกต้องนะครับเอาข่าวแรกครับคุณผู้ชมครับประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจครับกรณีของอ้ายแมนนะนักร้องชื่อดังของพวกเรานะครับมีเพลงดังอย่างปลายฟ้าครับจนกลายเป็นที่รู้จักโด่งดังซึ่งก่อนหน้านี้มีข้อมูลและพบความผิดปกติของอดีตผู้จัดการในเรื่องของค่าตัวของอ้ายแมนครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยอ้ายแมนได้ค่าตัวเพียงหลักพันเท่านั้นเมื่อวานนี้มีการแถลงข่าวนะพี่ตุ๊กกี้นะ
ก็จะบอกเลยว่าต้นสังกัดคนดูแลคิวต่างๆนานาบอกเลยว่าต้องฟังเรื่องนี้จากปากอ้ายแมนด้วยนะคะว่าชี้แจงอย่างไรและแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรเชิญค่ะ
เชิญครับ
ในนามของบริษัทต้นสังกัดของน้องก็คือแบมบูบีทนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจต้องบอกแบบนี้ว่าเราก็รู้สึกสะเทือนใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากนะครับเป้าหมายสูงสุดเลยก็คือว่ารู้สึกสงสารน้องสงสารไอ้แมนนะครับในส่วนของต้นสังกัดอันนี้เราเสียใจมากที่เราทราบนะครับว่าก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจากมีความผิดปกติทางเรื่องของการเงินพอผิดปกติทางเรื่องของการเงินเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยทาง audit เราก็ทำการตรวจสอบอย่างรวดเร็วมากมีการไต่สวนนะครับมีการสืบต่างๆเพื่อให้มีพยานหลักฐานได้เพียงพอนะครับจนถึงทุกวันนี้ก็มีเรื่องราวในการรวบรวมข้อมูลอยู่นะครับได้ส่งให้เจ้าหน้าที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชิญครับ
ผิดสังเกตก็คือเรื่องของใบเสนอราคาค่ะ คือน้องอ่ะมาไม่มีใบเสนอราคา และแต่ละร้านอ่ะราคาไม่เท่ากัน
ระบบบริษัทเรามีมาตรฐานอยู่แล้ว
มันจะมี rate card ของมันอยู่แล้วค่ะ
คือน้องจะรู้ระบบส่วนแบ่งแต่ว่าน้องไม่ได้รู้ว่าไป
ใช่ว่าเขาได้เท่านี้
ว่าราคาตั้งเขาเท่าไหร่อันนี้เขาไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ค่อยสนใจเรื่องการเงินอะไรทั้งสิ้น
เขาไม่รู้
ก็ตกใจอยู่เหมือนกันครับในใจก็ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงด้วยทุกวันนี้มันดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆในจุดที่ผมเคยไปเล่นกีตาร์ตามร้านอาหารต่างๆได้รับค่าแรงหลักร้อยนะครับหลักร้อยต่อคืนแต่ทุกวันนี้เรามีค่าแรงที่ได้รับเพิ่มมากขึ้นอีกอย่างเรามีเงินทิปหน้าเวทีที่มันเพิ่มขึ้นคำว่าใช้เงินทิปเนี่ยอาจจะฟังดูแบบเลวร้ายหน่อยเนาะแต่ในความรู้สึกของผมก็คือมันโอเคมากๆมันดีมากๆแล้วเราสามารถดูแลคนรอบข้างเราได้ด้วยก็ต้องขอบคุณทางบริษัท Workpoint มากที่มาดูแลในเรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องรายละเอียดต่างๆ
เดี๋ยวเรื่องราวตัวบทกฎหมายในเรื่องราวอดีตผู้จัดการส่วนตัว Workpoint ของเราไม่นิ่งดูดาย
ครับ
ตามเรื่องราวนี้อยู่แล้วในเรื่องราวค่าใช้จ่ายของอ้ายแมนนะคะต้นสังกัดก็จะดูแลต่อไปแล้วก็สำคัญอย่าลืมนะคะใครก็ตามที่ต้องการคิวอ้ายแมนนะคะโพสต์ไปคือจะบอกว่าพิมพ์มาที่
อืม
Workpoint อ่ะก็รู้เลย
ครับ
ว่าไปไหนอย่างไรราคาเท่าไหร่ใบเสนอราคาทำไมต้องมีเพราะที่นี่คือบริษัท Workpoint มันต้องตามตัวบทกฎหมายอยู่แล้วว่าการว่าจ้างงานต้องมีหนังสือชี้แจงว่าอะไรยังไงอยู่แล้วความง่ายๆ จะจ้างคิวอ้ายแมนจ้างที่เวิร์คพอยท์ค่ะ
มี rate card ชัดเจนอยู่แล้วนะครับไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้อบอุ่นหัวใจจริงๆนะครับสำหรับงาน
ถูกต้องแล้วค่ะ
fan meet ของน้องลีโอเสือน้อยของเราครับบรรยากาศที่อบอุ่นอย่างที่บอกกันไปเลยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับบรรดาแฟนคลับนะครับแม่ๆเดินทางมาที่ Workpoint Studio รังสิตอย่างเนืองแน่นแฟนคลับแต่ละท่านนะครับสวมชุดลายเสือเป็นแม่เสือหลากสีสันครับเพื่อบุกมาหาเสือน้อยลีโอพร้อมกับพวงมาลัยกำลังใจนี่จัดเต็มเลยเมื่อประตูงานเปิดครับแม่ๆแฟนคลับตามหลังไหลจับจองที่นั่งเพื่อความสนุกสนานจัดเต็มทุกรูปแบบเลยนะพี่ตุ๊กกี้นะ
แขกรับเชิญโอ้โหบอกเลยตั้งแต่พิธีกรแล้วน้องฟอร์มรับหน้าที่นะแล้วก็มีไรอันมีปรางทิพย์เต็มถังอ้ายแมนการทัศนะแบงค์และโบทเพลงเอกงานนี้บอกเลยว่าชื่นมื่นชื่นอกชื่นใจจบด้วยความอบอุ่นเรามีสัมภาษณ์แฟนคลับของน้องลีโออาทิตย์นะคุณแม่ว่าอย่างไรกับงานนี้มีอีกไหมดีเปล่าเชิญค่ะ
<laughs> ว่ายังไงแม่ๆครับ
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะ ตอนนี้ปอเปียะนะคะ อยู่ในงานลีโอเสือน้อย fan meet ทุกคนตกใจบอกปอเปียะใส่กั๊กเสือแบบนี้ดูเยอะไปหรือเปล่า เดี๋ยวไปเจอแม่แม่เสือนี่นี่นี่ทั้งตัวไปเลยจ้า เพราะว่าเขารักลีโอเสือน้อยนั่นเอง บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลย
จากไอซ์แลนด์ค่ะ
เป็นแบบว่าแม่เสือสาวจากต่างประเทศเลยเหรอ
จ้า
ชอบน้องลีโอตรงไหนคะ
ตรงที่เสียงเพราะน่าฟัง
มาจากละปูนเจ้า
คนลำพูน
ฮักน้องลีโอขนาดนักเลยเจ้า
อุ้ยตายแล้วเราเห็นบ้านบ้านหนึ่งน่ารักมาก แม่แม่สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
มาจากบ้านน้องฟอร์มค่ะ สู้ๆนะ
พร้อมเต้นกันหรือยัง อ้าว ถ้าพร้อมแล้ว sample 1 2 3ไป เฮ้เฮ้ย่อไปเฮ้เฮ้ใส่ย่อย่อ
จะว่าไปบางท่านก็เป็นแม่เสือสาวบางท่านก็มาลายดอกเลยนะเพราะว่างานนี้ลูกทุ่งเลยสุดๆไปเลยความเก่งของน้องลีโอนี่เยอะมากเล่นดนตรีก็ได้แต่งเพลงก็ได้ร้องเพลงก็เพราะต้องขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งให้ความอุ่นครั้งนี้เกิดขึ้นพิธีกรก็หล่ออ้าว
ครับ ใช่
แฟนมีตแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกหรือไม่แม่ๆรอติดตามนะคะ
เชื่อว่าเจอกันแน่นอนนะครับแสดงความยินดีกับลีโอด้วยนะครับไปกันต่อครับพูดถึงคอนเสิร์ตแล้วแฟนๆ
ใช่ ค่ะ
Workpoint เตรียมตัวให้ดีครับคุณผู้ชมครับช่อง Workpoint 23 ครับใจดีจัดฟรีคอนเสิร์ตครับ Workpoint on Tour โจ๊ะสนั่นลั่นถึงใจชมฟรีครับศิลปินสุดฮอตมาเสิร์ฟเพลงฮิตกันเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กนะครับพี่ก้องห้วยไร่คุณใบเตยอาสยามครับคุณแซคชุมแพวงแอลกอฮอล์มหาหิงครับและบังนัดฟิวเจอร์แบนด์ด้วยนะพี่ตุ๊กกี้นะ
ปักหมุดพิกัดความมันที่แรกวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคมที่ตลาดดีๆพระนครศรีอยุธยาค่ะพบกับก้องห้วยไร่แอลกอฮอล์บังนัดฟิวเจอร์แบนด์แล้วก็น้องปอเปียะก็ไปนะคะสำคัญกว่านั้นคืองานนี้อย่าลืมนะทุกคนค่ะปักหมุดเลยร่วมลุ้นสนุกกับ รับรางวัลกลับบ้านและสำคัญฟรีตลอดทั้งงานค่ะ
ไปแต่ตัวพกกระเป๋าไปด้วยนะครับเผื่อว่าจะได้ของรางวัลกลับบ้านนะพี่ตุ๊กกี้นะ
ดีเนาะไปเต้นด้วยได้ของรางวัลด้วยไปก่รี๊ดด้วยไปเห็นคนหล่อไปเห็นคนสวยไปเต้นได้รางวัลโอ้ยมันเยอะแยะมีแต่เรื่องดีๆค่ะ
ใช เจอกันวันที่4นะครับที่
ตุลาคมนะคะ
อยุธยานะครับ
จ้า
ไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับอัปเดตกันต่อนะครับมาถึงพี่ท่านนี้นะครับเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นคุณหมอด้วยนะครับสำหรับหมอก้องสรวิทย์นะครับจะมาพูดถึงเรื่องราวของถนนทรุดที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ